ความเป็นมาวันขึ้นปีใหม่ เป็นวันที่ 1 มกราคมของทุกปี ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ ความเป็นมาวันขึ้นปีใหม่ เป็นวันที่ 1 มกราคม เหตุผลความเปลี่ยนแปลงจาก 1 เมษายนและทุกปีจะมีการส่งคำอวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง ครูอาจารย์หรือหัวหน้างานซึ่งสามารถนำไปใช้เขียนการ์ดอวยพรให้กับคนที่รัก ได้ในทุกงานปีใหม่ และทุกโอกาส ความหมายของวันปีใหม่ ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ ตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของคำว่า เครื่องหมายคำพูด ปีเครื่องหมายคำพูด ไว้ดังนี้ ปี หมายถึง เวลา ชั่วโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครั้งหนึ่งราว 365 วันโคลอนเวลา 12 เดือนตามสุริยคติ ความเป็นมาวันขึ้นปีใหม่ ในอดีตวันขึ้นปีใหม่ของไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว 4 ครั้งคือ ครั้งแรกถือเอาวันแรม 1 ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งตรงกับเดือนมกราคม ครั้งที่ 2 กำหนดให้วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ตามคติพราหมณ์ ซึ่งตรงกับเดือนเมษายน การกำหนดวันขึ้นปีใหม่ใน 2 ครั้งนี้ ถือเอาทางจันทรคติเป็นหลัก ต่อมาได้ถือเอาทางสุริยคติแทนโดยกำหนดให้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ ตั้งแต่พุทธศักราช 2432 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะตามชนบทยังคงยึดถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่อยู่ ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ทางราชการเห็นว่าวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 เมษายนไม่สู้จะมีการรื่นเริงอะไรมากนัก สมควรที่จะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ จึงได้ประกาศให้มีงานรื่นเริงวันขึ้นปีใหม่ในวันที่ 1 เมษายน 2477 ขึ้นในกรุงเทพเป็นครั้งแรก การจัดงานวันขึ้นปีใหม่ที่ได้เริ่มเมื่อวันที่ 1 เมษายนได้แพร่หลายออกไปต่างจังหวัดในปีต่อต่อมา และในปีพุทธศักราช 2479 ก็ได้มีการจัดงานรื่นเริงปีใหม่ทั่วทุกจังหวัด วันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 เมษายนในสมัยนั้นทางราชการเรียกว่าวันตรุษสงกรานต์ต่อมาได้มีการพิจารณาเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยคณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นซึ่งมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นประธานกรรมการที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคม โดยกำหนดให้วันที่ 1 มกราคม 2484 เป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นต้นไป เหตุผลที่ทางราชการได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่ 1 เมษายนมาเป็นวันที่ 1 มกราคม ก็คือ 1 จุด ไม่ขัดกับพุทธศาสนาในด้านการนับวันเดือนและการร่วมฉลองปีใหม่ด้วยการทำบุญ 2 จุด เป็นการเลิกวิธีนำเอาลัทธิพราหมณ์มาคร่อมพระพุทธศาสนา 3 จุด ทำให้เข้าสู่ระดับสากลที่ใช้อยู่ในประเทศทั่วโลก 4 จุด เป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรม คตินิยม และจารีตประเพณีของชาติไทย กิจกรรมที่ชาวไทยส่วนใหญ่มักจะยึดถือปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่ได้แก่ 1 จุด การทำบุญตักบาตร โดยอาจตักบาตรที่บ้านหรือไปที่วัดหรือตามสถานที่ต่างๆที่ทางราชการเชิญชวนไปร่วมทำบุญ 2 จุด การกราบขอพรจากผู้ใหญ่ และอวยพรเพื่อนฝูง การมอบของขวัญ การมอบช่อดอกไม้หรือการส่งบัตรอวยพร 3 จุด การจัดงานรื่นเริง การจัดเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องหรือตามหน่วยงานต่างๆ วันขึ้นปีใหม่นับเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เราได้ทบทวนถึงการดำเนินชีวิตในอดีต เพื่อจะได้แก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในอดีตให้ดีขึ้น วันที่ 1 มกราคมของทุกปี จะมีการทำบุญตักบาตรและอุทิศส่วนกุศลผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ฟังเทศน์ ปล่อยปลา ปล่อยนก อวยพรซึ่งกันและกัน หรืออาจจะส่งการ์ดบัตรอวยพร ของขวัญไหว้ผู้ใหญ่เพื่อรับพร และสรงน้ำพระพุทธรูป ประดับธงชาติ และจะเตรียมทำความสะอาดบ้านและที่พักอาศัย สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมคำอวยพรปีใหม่ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ คำอวยพรปีใหม่ 2566 คำอวยพรสั้นๆ แต่มีความหมายส่งให้คนที่คุณรัก คำอวยพรปีใหม่ผู้ใหญ่ 2566/2023 คำอวยพรซึ้งๆ ให้ผู้ใหญ่ที่เคารพรัก 70 แคปชั่นเคาท์ดาวน์ แคปชั่นเก๋ๆ กวนๆ ส่งท้ายปีเก่าเอาไปโพสต์ปังๆ 120 แคปชั่นปีใหม่ 2023 คำคมเจ๋งๆ แคปชั่นสิ้นปี โพสต์ลงโซเชียล